มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบห้า Showcase Mode The Bloodline Dynasty ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ สิบ แล้วนะครับ ย้อนกลับไปใน Hell in a Cell ปี สองพันสิบเจ็ด ฮะ การปล้ำชิงแชมป์แท็กทีมฝั่ง Smackdown นะครับ เป็นแมตช์การปล้ำในกรงเหล็ก Hell in a Cell ด้วยนะ การเจอกันระหว่าง The New Day ครับ
Kick off
มาเจ้าของแชมป์นะ
Hell in a Cell the four-time
เปิดตัวมาก่อนเลยฮะ
team champions.
Big E Kofi Kingston แล้วก็ Xavier Woods นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ในแมตช์นี้จะเป็น Big E กับ Xavier Woods นะฮะ เป็นคู่ปล้ำนะ โคฟี่ก็มายืนอย่างเชิงอยู่ด้านข้างครับ มาพร้อมกับแพนเค้ก มา Big E ก็มาพร้อมกับกล่องซีเรียลฮะ ช่วงนั้นนี่ยัง popular สุดๆครับ The New Day
Well, I can't say that I'm ever prepared for a...
มาแล้วก็แน่นอนครับ เจอกับ
This is the first time that tag titles will ever be defended inside Hell in a Cell.
The Usos ครับ เจและจิมมี่ โดยเราก็รับหน้าที่เป็นผู้ท้าชิงนะฮะ มันเป็นเนื้อเรื่องของ The Bloodline นะ วันนี้ได้ปล้ำเปลี่ยนบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับใน Showcase เจอกันมาหลายแมตช์แล้วนะฮะ
The Usos welcoming New Day into the penitentiary.
ไม่ว่าจะเป็น No Holds Barred ฮะ
This is gonna be like a chow hall beatdown.
การปล้ำไต่บันไดก็ผ่านมาแล้ว แท็กทีม ผ่านมาแล้ว
In every sport you hear about super teams.
ครับ ตอนนี้มาเป็นถึงคิว
Well, tonight,
ของ
we're seeing two super teams of the modern era.
Hell in a Cell ฮะ อนาคตไม่รู้จะเจอกับกติกาไหน
This,
เหมือนกัน
this is gonna be special.
มาเท่าที่สังเกตนะครับว่าเขาไม่ได้เรียงลำดับเหตุการณ์ตามไทม์ไลน์นะฮะ
Tornado tag rules here, gentlemen.
ก็ผสม ผสานกันไปเรื่อยๆ
Two on two as Kofi is going to be locked outside the structure.
ครับ สลับบรรยากาศกันไป
Pinfall or submission needs to happen in the ring, but we all know this fight.
อย่าง เท่ ตอนนั้นอย่าง เท่ The Usos มาแล้วก็นี่ครับชิงแชมป์แท็กทีม Smackdown นะ มาเริ่มปล้ำครับ เราเป็นใครวะเนี่ยอ่ะเราเป็นเจนะ
The cell door is locked. First of two Hell in a Cell matches tonight in
มา quest แรกขึ้นมาครับ โอ้โหมีเวลาจำกัดด้วย
Detroit.
นะ
This is the twentieth anniversary of this barbaric match.
เอ่อเขาบอกให้ ทำท่าล้อเลียนคู่ต่อสู้นะ
The Usos and the New Day must be prepared for pain and punishment.
ครับได้เลยต้องรีบทำฮะ quest ไหนมีเวลาเนี่ยแล้วเวลาโคตร
Two of the greatest tag teams ever.
น้อย เรียบร้อยครับ
One of the best rivalries going today.
ฝั่งนั้นจิมมี่ ก็ไปเล่นงานซาเวียวูดไป
It all comes to a head right now for the SmackDown Tag Team Championship.
มา quest ต่อมาครับ อ่าให้เล่นงานคู่ต่อสู้ด้วยอาวุธนะฮะ สามครั้ง
The Usos following the footsteps of many great family tag teams, the Steiner brothers, the Head Shrinkers,
ครับ นี่ กระแทก แล้วก็ backstabber ครับ
who, of course, Jay and Jimmy's own father was a member of.
คาเชือกเลย
Would be a very proud moment for the Anoa'i family if the Usos can capture their fifth
จะโจมตีหนัก โจมตีเบาหรือว่า จะเป็นการ โยนใส่ก็ได้นะฮะ
tag team championship here.
มาเก้าอี้ มา
The apple doesn't fall far from the tree for Jey and Jimmy.
บิ๊กอี หันไปเล่นจิมมี่ครับ
Just a factory of elite specimens come from the Anoa'i blood.
เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องช่วยก่อน อ้าวเล็ง โอ้โห เปลี่ยนเล็งไม่ทันครับ ไปเล็งกรรมการเฉย เจอ back suplex บิ๊กอีเอาเก้าอี้มานะ โดนต่อยครับ นี่ reverse ได้ ศอกกระแทกแล้วก็ superkick ครับ ตบหน้า อ้าวซาเวียร์วูดมา เฮ้ย ใจเย็น ซาเวียร์วูดสปริงเชือกอะไรแล้ว ไม่ได้ครับ วืด นี่ข่วนหลัง เฮ้ยเฮ้ยบิ๊กอี เอาบิ๊กอีแทรกอีก เฮ้ย งานนี้มีลุมครับ เอาซาเวียร์วูดเดินไป เจอบิ๊กอีจับ slam เจขึ้นมาครับ เจจัดการหน่อย เจก็ขึ้นมาบิ๊กซาเวียร์วูดก็ตามมานะฮะ แล้วก็ neckbreaker โดยซาเวียร์วูดครับ อ้าวหันไปเล่นเจอีก ต่อตอนนี้เรากลิ้งลงมาฮะ อ้าวซาเวียร์วูด springboard ดี ดี ที เล่นงานเจครับติดตันไปเลย บิ๊กอีทำไรฮะอ้าวซาเวียร์วูดขึ้นเชือกครับ เฮ้ย บิ๊กอีวิ่งมาอ้าวซาเวียร์วูดกดแล้ว อย่าเพิ่งยอมนะ นี่ jawbreaker บิ๊กอีครับ เอาจับไม่โดนอีก บิ๊กอี uppercut นะฮะ โอ้โห ตามลงมาอยู่ในช่องแคบครับ Hell in a Cell นี่ปัญหาหลักก็คือช่องด้านข้างเวทีฮะเอาเจกดแล้วฮะแหมบิ๊กอีไปช่วยไม่ทันฮะ เจรีบเหลือเกิน quest ยังไม่สำเร็จเลย เล่นงานศัตรูด้วยอาวุธเนี่ย มาจับ Samoa Drop ครับ เล่นงานบิ๊กอี
The champ
ซาเวียร์วูดหันมา หันมา
As Jimmy was staking his claim with that.
นี่ dropkick ครับ เก้าอี้มา
And now he gets back into the ring.
ได้เวลาทำ quest กันแล้วหนึ่งครั้งครับ ซาเวียร์วูดสองครั้ง
Clubbing blow to the
เอาจะตีไม่โดนฮะ ซาเวียร์วูดกลิ้งลง ขึ้นมาก็เจอครั้งที่สามดิ มา quest ใหม่ครับ เล่นงานคู่ต่อสู้ด้วย signature ฮะท่านำร่อง โอเคได้เลย ซาเวียร์วูดนี่แหละติดตันอยู่นี่ มา superkick ครับ เต็มเต็มเรียบร้อย
You could feel the resentment
ง่ายๆฮะ
each stomp there.
quest ต่อมาครับ อ่า เปลี่ยนเป็นเจนะฮะ
Out of the ring, still surrounded by
แล้วก็โจมตี Big E ครับ ขนาดอยู่บนเวทีนะฮะ ด้วยการ
axe handle.
อ่ากดโจมตีหนักนะฮะ
Last blow.
โอเค เปลี่ยนเป็นเจ แต่เดี๋ยวกันครับ ขออนุญาตปล้ำไปก่อนนะ นวดไปเรื่อยๆฮะ แม่เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่ารีบปล้ำรีบจบกันเหลือเกิน ซัดต่อครับซัดต่ออีกนิดนึง ให้แมตช์มันดูสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย เฮ้ย เจยืนนิ่งเลยว่ะ เจไปเล่นงานซาเวียร์วูด มาลากบิ๊กอีมาฮะ ลากมากลางเวที นอนนอน นอนดิ จับขาขึ้นมาแล้วกระทืบท้องครับ อ่ะเหยียบซ้ำ ต้องเล่นให้น่วมฮะ
Toll on the champ. The way the
มาได้เวลาเปลี่ยนเป็นเจฮะ ต่อยซาเวียร์วูดอยู่ข้างล่าง quest ของเราก็คือเล่นงาน อ่าใช้เจนะครับ อ้าวข้างบนเขาอูโซ splash กันแล้ว อย่าเพิ่งกดนะจิมมี่
From the going for the pin.
เอาจิมมี่กดจริง ฮะ
Title on the line.
ได้เปล่า ถ้าได้ปุ๊บนี่ชนะก็ชนะนะครับ
Oh, wow.
เอาซาวิ วุฒขึ้นไปทัน
Made the save there. That could have been it.
ชนะก็ชนะครับ แต่ว่า
Thrust to the throat.
quest ไม่สำเร็จนะครับ
Turns that in his favor.
บิ๊กอีมาไหม เอาไม่มาครับ เฮ้ย ซาวิ วุฒ
Sent right into the corner.
ใจเย็น ใจเย็นพี่ เอาจับขาอีก หมุนเตะดิ เตะก้านคอครับเต็มเต็ม บิ๊กอีมา บิ๊กอีมันเป็นของเราครับ เอาเจอเตะคืนอีก อ้าว เฮ้ยแล้วจิมมี่ไปกดซาวิวุฒอีก ไม่ได้ฮะ ต้องรีบทำ quest
Usos and New Day going at it inside Hell in a Cell, and
มา โจมตีหนักครับ เข้า cutscene เจอ clothesline ร่วงลง
Jey Uso sent outside the ring, and now the New Day on the attack.
มา โอ้โห
Big E, as aggressive as I've ever seen him here tonight.
ทำไร ครับ บิ๊กอีตาม ตามมาเล่นงาน เอาซาวิบูทเอาเคนโดมา
And Xavier Woods now with toys kendo sticks in hand.
ฮะเอาเคนโดมา อย่างเยอะเลย กี่อันวะเนี่ยหก อัน
And it's about to get more aggressive, more vicious,
โอ้โห ตอนนี้เจโดน
more barbaric.
กระแทกอยู่ครับ ซาวิบูทเอาเคนโดมาทำอะไร เคนโดมา ตี ตีแบบตีติดมุมครับ กะไม่ให้ออก ตีอีกแหมตอนนั้นนี่นิวเดย์เขาก็เป็นตัวแสบนะครับ แต่เป็นตัวแสบที่ได้รับเสียงเชียร์นะ เอาเอาเคนโดมาขัดไว้ฮะ อืม ตุยท้องอีกครับ สองอันแล้ว บิ๊กอีมาขัด บิ๊กอีมาขัดข้างบนครับ เอาซาวิวุฒมาต่อยท้อง ต่อยท้อง แล้วก็เอา มา
I have never seen this vicious of a side from the New Day.
กั้นไว้ ตรงกลางอีกหนึ่งอัน
It's what Hell in a Cell does to you.
โอ้โห กะ ไม่ให้ออกครับ กะให้ดิ้นไม่หลุด ล็อกไว้เลย บิ๊กอีเอามาใส่อีกอันครับ สี่อันแล้ว โอ้โห ทำเป็นกรงเล็กครับ ขัง อ่า เจ ไว้
Now with the kendo sticks, Xavier Woods unloading.
ซาเววูดเอากระทุ้ง กระทุ้งด้วยปลายครับ จิ้มครับ จิ้ม นี่ แล้วก็ดูถูกทางคางครับ ขึ้นกรงดาอีก บอกแกไม่มีสิทธิ์หรอก
Well, you're seeing it, Byron.
จะมาเป็นแชมป์
Hell in a Cell makes you do some awful things.
อ่า บิ๊กอีมากระทืบจิมมี่บ้างฮะ ซาเววูดขึ้นไป
Just attempting to survive, attempting to win.
ทำอะไรฮะ บิ๊กอี ก็
Do whatever you want.
ลากแหมกะจะให้เหลือ
Punish however you want.
choice เดียวครับ เอากรรมการ
Right now, that seems to be the mission statement of the New Day
ไปช่วยแกะ เจฮะ กรรมการบอก แบบนี้ไม่ยุติธรรมครับ
in order to retain the SmackDown Tag Team titles.
โคฟี่ก็ ยืนบ่นอยู่ข้างนอกฮะ
And that's what it's about, proving you're the best
ดีนะฮะเขา ไม่ลุมกัน มาข้างบนเป็นจิมมี่ครับ
in one of the most insane environments in W W E today.
มาแต่เรายังเป็นเจอยู่นะครับ นอนอยู่ โอ้ยข้าง บนจิมมี่จะ
The New Day have just changed the whole complexion of this match.
โดนลุมเปล่า
I don't know if I've seen New Day go to these lengths before.
มา quest ใหม่ ครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บ นึงนะมันยาว
Well, no time to be a jovial bunch when you're in a cell, Michael.
ฮะ เป็นการ อ่าโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ
Tonight, it's not about entertaining. It's about putting your sworn enemy to rest for good.
ด้วยอาวุธฮะ จำนวน ห้าครั้งนะ เหมือนเดิมครับ จะ เป็นการโจมตีหนัก
Talking to Xavier, he told me the one thing the Usos have...
โจมตีเบาหรือ ว่าจะโยนใส่ก็ได้ครับ
Double leg takedown, got the shoulders down.
แล้วก็ quest ที่สองครับ
The champ looks dead on their feet.
เอาข้างบนกดแล้วเฮ้ย ใจเย็น
Yeah, this is troubling.
แม่
Can only hold on for so long now.
ดีนะครับว่าจิมมี่ ยังทนได้ เอาโดนเหวี่ยงเข้าเชือกอีก อ่ะจะทำอะไร
Big E on the receiving end.
อ้าวบิ๊กอีติดตันเฉย
Ooh, Jimmy manages to counter.
แม่ยัง อ่าน quest ไม่จบเลย ใช้เก้าอี้ครับ โยนใส่คู่ต่อสู้นะ
Look at this. Oh, snap suplex. Jey with an opening to go high.
ซาเวียวูดหรือบิ๊กอีก็ได้ครับ แม่กำลังจะทำอูโซ splash ครับ
And from way up, misses big time.
กระโดดทุบไม่ ถึงอีก เฮ้ย กะจะช่วย จิมมี่สักหน่อย
Being carried around now.
เอาจิมมี่ลากไปฝั่งโน้นนี่กำลังจะขึ้นฝั่ง นี้
Check your face after that one.
เอาบิ๊กอีขึ้น มาครับได้เลยกระโดดทุบไม่โดนอีก
And now heading flying. The Usos and the New Day have been trading title reigns for the majority of the year now.
โอ้โห จอมจั่ว ลมครับ อืมกระทืบ
This, the contractual rematch for the Usos.
อ่ะ
If they lose, the Usos won't get another opportunity.
มา ขอ superkick หน่อย signature แล้วก็เอาซาวิวุฒไม่โดนครับเฮ้ย
There's the pin for the championship.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ซาวิวุฒกระทืบ หน่อยเออ
Makes the save, and they continue this match.
นั่นแหละ เชียร์ให้ซาวิวุฒกระทืบจิมมี่ฮะ ถ้ากดชนะไปนี่
Still got the power on display, but go!
ปลดล็อกของไม่หมดครับ
Knees to the gut.
อ้าวก็โดนเล่นงานอยู่ดีครับ มาเปลี่ยน เป็นจิมมี่กันบ้างครับ
Oh, what a kick. Not done yet. Gonna take a trip.
เราต้องใช้จิมมี่และตอนนี้เจน่าจะใช้ไม่ไหวครับ เฮ้ย ซาวิวุฒเอา กระแทกไม่ทันอีก
Woods top rope with the...
ซาวิวุฒกระโดดเล่นงานเจไม่ได้ฮะ
Limit break. Could be game
เราต้องช่วยน้อง
Usos.
มาเราไปเอาอาวุธดีกว่าครับ ทำตาม quest สั่ง
Moving out from the ring closer to those towering walls of the cell.
ยังไม่สำเร็จสักอย่างเลยเนี่ย ตีศัตรู ห้าครั้งครับ
He's got one thing on his mind with that chair, and it has nothing to do with lounging.
เอาซาวิวุฒเดินมาเดินมันก็เจอ ดิหนึ่งครั้งบิ๊กอีแตกครับ
Face first into the chair.
เรียบร้อย
No, he is in a bad way.
ครั้งที่สาม ซาวิวุ ฒครั้งที่สี่
Well, he got busted wide open by that attack.
บิ๊กอีครั้งที่ ห้า เอาไม่โดนนะ
It's been getting nasty between the New Day and the Usos for months.
เฮ้ยไม่ ติด
The Hell in a Cell is just amplifying the fact.
เอา เก้าอี้พังซะงั้น แหมมัน ติด
We've said it time and time again.
อ่า ท่าเจครับเมื่อ กี้
These two teams bring the best out of each other.
เลยตี บิ๊กอีไม่เข้า แหมติดเกาะเห รอพี่ติดเกาะเหรอ
Clearly thinking a steel chair. Champs down.
เอาเจ
This one's
เจกดเจอย่าพึ่ง
everything.
เฮ้ย เจอย่าพึ่ง
That'll break up the pin.
รีบไปไหนล่ะ
Just in time, too.
quest ยัง ไม่สำเร็จเลย
Here he comes, sliding back into the ring.
เรียบร้อยครับ แล้ว ก็ เอาจะตีซาวิวุฒไม่ทัน ฮะ
Swing on sight and don't stop swinging till it's over.
เจอ เหวี่ยงเข้าเชือกชนกัน
The Usos being relentless in their punishment.
อีก แล้วก็ superkick ใส่ท้อง uppercut ซ้ำ มา โยนเก้าอี้ ใส่ ใช่ไหมลุกขึ้นมา
You can tell he's looking to end this here.
ซาวิวุฒเอาเจขึ้นเชือกครับ แล้วก็โยนเก้าอี้ ใส่แตก
Didn't see that one coming.
ด้วยฮะแล้วก็ quest ก็สำเร็จด้วย
Oh, Xavier Woods looks to be busted open.
มาต่อไปครับ สะสม damage ศัตรูนะฮะอันนี้ง่ายๆครับ
Nails the midsection. Ooh. Ooh. Looking to go up high.
มา Uso splash
What a shot. Uso.
เรียบร้อยฮะ
Oh, splash.
ความยากก็คือ กลัวว่า
Will that be enough to win the titles?
เจ หรือว่าจิมมี่คนไหนที่เราไม่ได้เป็นเนี่ย จะไปกดคู่ต่อสู้แล้วก็ชนะไปโดยที่ quest ยังไม่สำเร็จนะฮะ
There goes Woods into a rough landing.
มา quest ใหม่ครับ ใช้จิมมี่ครับ ตีบิ๊กอีด้วยโจมตีหนักตอนที่อยู่บนเวทีนะฮะ โอเค ตอนนี้เราเป็นจิมมี่อยู่นะ เราไม่ต้องเปลี่ยนนะ ฮะ
Looks like he's coming back in.
แต่ตอนนี้ต้องเอาบิ๊กอีมาให้ได้นะครับ เจกำลังมันเลย เฮ้ย ตามเอาซาวิ
And the action has shifted now into that dangerous area
วุฒมาขั้นกลางครับ เฮ้ยซาวิวุฒ
between the ring and the walls of the cell.
ไม่ได้ต้องการแกเหวี่ยงไปนู่น
Bang!
บิ๊กอีมา เราต้องการบิ๊กอีครับ เอาเจ โอ้โห เจใจเย็นดิ เอาเจเหวี่ยงทิ้งไปฝั่งนู้นอีก เฮ้ย เหมือนแกล้งกันชัดๆนะครับ
Unloading with an uppercut.
เหมือนไม่อยากให้เราทำ quest เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอกดขึ้นฮะ
What a punch!
หยิบบิ๊กอีก่อน บิ๊กอีขึ้นมา
Oh, and an uppercut.
ไป จับกระแทกกับขอบเวที
That's one way to
เฮ้ย อย่าไปนะ
boom uppercut.
เอาบิ๊กอีข้ามไป เอาข้ามไปข้ามมาครับ
Offense was aimed directly at his
เออตามขึ้นมาแล้วมาโจมตีหนักครับ เข้า cut scene
And Jimmy and Big E slugging it out middle of the ring.
บิ๊กอี สวนจิมมี่ superkick ฮะ แล้วก็อีกหนึ่งทีเต็มหน้า
This has been a vicious, brutal match between two of the great tag teams today.
เข้า cut scene อย่างนี้ดี เอาเจมาครับ
Here comes Jey Uso into the fray alongside of his brother.
เจมา เร็ว teamwork teamwork แล้วก็ double superkick ครับ
Double super kick. And the Usos now
ขึ้นเชือกครับ อูโซ splash แบบคู่
looking for that patented Uso splash from the top rope.
ต้องเข้าฮะ นี่ ทีมเวิร์กที่ดีครับ อูโซ splash เต็มเต็มกดเลยฮะ
The cover
หนึ่ง
to win the tag team titles, and Woods handcuffs it all, breaks it up.
สอง เอายังครับ ซาวิวุฒมา แม่ สู้กันมันเลย
At the last possible second,
อ้าวเจเอาเคนโดมาครับ จิม มี่ก็ด้วยฮะ
Xavier Woods saving this match
เคนโดมา ต
for his team.
ี อ้าวซาวิ วุฒมีกุญแจมือถูกใส่ครับ
A credit to Woods for his never say die attitude.
น่าจะโดนใส่ตอนชุลมุนเมื่อกี้
But Xavier Woods is outgunned right now.
อ้าวจิมมี่ตีครับ เจตีโอ้โหมาลุม ซาวิวุฒกระแทก
This,
ครับ
but Woods still fighting back.
ซาวิวุฒ ไม่ยอม
Yeah, with the handcuffs.
นี่ทุบด้วยกุญแจมือฮะ
Using the handcuffs as a weapon.
เคกเคกจิ มมี่มาล็อกคอ
That's smart.
จิมมี่ล็อกคอให้เจตีครับเจตีรัวเลยอือหือ นี่แหละฮะ เมื่อสองทีม โคตรฝีมือมาเจอกันครับ
And Woods now down. And trying to still fight back.
ต่าง ฝ่ายต่างไม่ยอมฮะเดือดจริงเอา
What heart from Xavier Woods.
ไปอูโซ splash เหรอ
May not have much more fight left.
แบบ double ครับอีกรอบเมื่อกี้
Jimmy and Jey back up to the top one more time.
แจกบิ๊กอีฮะตอนนี้แจก ซาวิวูดบ้าง ขึ้นเชือกแล้วก็ double อูโซ splash ครับเรียบร้อยกดฮะ
Uso splash Mysterio. The cover.
อือหือชนะไปเลยชนะด้วย cut scene ครับ มาก็เป็น เจกับจิมมี่ฮะสามารถเอาชนะไปได้นะครับ มาแมตช์นี้นะฮะก็อยู่ใน part ของการตามรอยประวัติศาสตร์นะครับ เป็นการเล่นแมตช์ในอดีต มากับผลการปล้ำที่ ตรงตามประวัติศาสตร์เป๊ะๆนะครับ The Usos ครับเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ tag team ของ Smackdown ไปได้นะฮะ มาแล้วก็ของรางวัลนะครับ สนาม Hell in a Cell ปี สองพันสิบเจ็ด ฮะแชมป์ tag team แล้วก็การ์ด My Faction นะฮะของตัวละครในแมตช์นะฮะ เจและจิมมี่ The Usos ครับปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็สมาชิก The New Day ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Showcase ตอนที่ สิบ นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ